ผมใส่ไว้ แล้วเลาะห้อยมันกัดอ้อยเลยพี่น้อง บ่เห็นทางเด้ เลยเห็นห้อยมันเจาะมึง เห็นห้อยมันกัดอ้อยครับ นี่ มันขี่หนูใหญ่เลยนี่ พี่น้อง โอ้ยเหมือนมันห้อยมันขวดหากินครับพี่น้องครับไม่ไหม้เลยนี่ หมูเศร้า โอ้ยแมนเหมือด พี่ แมนเหมือดเลยครับผม ไม่ อู้โดนครับผมโดนแล้วนี่ นี่ครับผม นี่ตัวแรกมาแล้ว จากขีดใต้เรา โอ้ยหนูพุก สวยๆหางกุดพร้อมพี่น้อง สวัสดีครับผมพี่น้องครับ มาอีกแล้วครับผม คลิปดักหนูป่าอ้อย วันนี้มาหมายไม้ครับป่าอ้อยไม้ ผมยางสำรวจบ้างแล้วล่ะพี่น้องครับ เจอเพียบเลยห้อย จักจะเป็นหนูหน่อยคือหนูใหญ่ มั่งนี่ แล้วมันขวัด ขวยมันไม่ไหม้เลยเหมือนเศร้าเนี่ยแหละ ถือว่าหลาย ไม้ดีอยู่ครับ กำลังยางสำรวจป่านี่บ่หกปานใดพี่น้อง ถือว่าบ่หก ทางดีดีครับ นี่เห็นบ่ครับ นี่ ห้อยควัดใหม่ๆเลยนี่ พี่ทางมัน พี่ทางมันเรียนอยู่พี่ครับ นี่ทางมัน นี่ห้อยขวัด ผมว่ามันห้อยหนูใหญ่แล้วนี่ พี่น้อง เอาใส่มันหนีเลยครับหลังแรกเขา ขีดใต้ครับผม อุ้ย แต่น้ำหอม ดาวนี่คือเก่า สูตรเก่าสูตรเดิม กระปูบ่ทันมีครับ เอาเมื่อใดมีกระปูได้จัดกระปูให้มั่ง สั่งเขาไว้หรอ ให้เขามาขายให้ ซื้อเขาตัวละ ตัวละบาทครับ กระปูหน่อย ขีดใต้เอาไปตากแดดมาครับ เปื่อยเลยนี่ ดาวนี่ ซองละสี่บาท จืดหนึ่ง จืดเดียวพอครับอย่าไปขีดหลาย แล้วมันสิบ่ได้กินขี้ไต้ วางกับหม่องมันขวดเลย ลองผูกดีๆครับพี่น้อง หายแล้ว หลังหนึ่งไปกับหนู ใส่หม่องมันขวดเลยครับผม แล้วก็ สัญลักษณ์ บ่ได้เลยครับ พอใส่สัญลักษณ์นี่ เก็บบ่ครบครับ ถ้าขนาดมีสัญลักษณ์เก็บครบบ่ครบอยู่ ไว้มันเลียน อาจสิบ่หลายโตครับอาจสิตัวสองตัว มองนี่ เดี๋ยวใส่จักสองหลัง ไปลุยพี่น้องไปไทยมึง หมาอีกทีนึง ขอใส่ก่อน ขวยเต็มอยู่ ไปครับผม ขี้ไต้ล้วนๆครับมื้อนี้ โอ้ยเหมือนมันห้อยมันขวดหากินครับพี่น้องครับไม่ไหม้เลยนี่ มือเศร้า โอ้ยแมนเหมือด พี่ แมนเหมือดเลยครับผม ไม่ พูดนะ หนูใหญ่ได้ครับนี่ ไอ้หนูใหญ่ครับผม พี่อะทางมันน่ะ ห้อยหนูใหญ่ครับ โอ้โห โอ้โห คักคักหมายนี่คัก นี่ครับมึง โอ้โหวานถือบ่ห้อยถือบ่ดีปานนี้ ไปใส่ก่อนใส่ตัวใส่ตัว ผมใส่ไว้ แล้วเลาะห้อยมันกัดอ้อยเลยพี่น้อง บ่เห็นทางเด้ เลยเห็นห้อยมันกัดมึง ห้อยมันกัดอ้อยครับ นี่ มันขี่หนูใหญ่ด้วยนี่ พี่น้อง ห้อยกัดมือเศร้าครับ โอ้โหสวยครับหมานี่สวย หลังที่ยี่สิบครับ เบิ่งทางยางแปดเลยพี่น้อง โอ้งามคักไม้นี่ บอกเลยครับงามคัก ไม่หนูน้อยครับ เป็นหนูพุก หนูพุกใหญ่ ขี่นี่แต่ก่อนใหญ่ๆเลย ยี่สิบหลังนี่แหละ โอ้ ใส่จักยี่สิบเอ็ดหลังพอ ว่ากลับห้องหมดแล้วพี่น้อง <coughs> ทางดีแห้งครับ ทางแดนไปนี่ ขับโม่ครับหลังสุดท้าย ครับยังลืมซ่อมครับ ไล่บ่มีพี่น้องมึงไล่มันหลุด บ่ได้ซ่อม เหลือแต่กลับโม่ หมดเลยครับกลับเฮาใส่จนหมดเลย เกียร์ก็เอามายี่สิบเอ็ดอันพอดี ลองมึง ใต้ก็นิ่มดีครับตากแดด ยี่สิบเอ็ดหลัง เพราะมันกลับไม่ว่ามั่นใจมาในหรอกพี่น้อง ผมโม้บ่ดีครับ โม้บ่ค่อยเป็นคือเพิ่น ใส่บ่ค่อยถือกไหม เอ้า คนหลังหนึ่งก็อยู่หันตัวนี้ ใส่จะจ่อกันทีแล้ว ลืมมึง มันมีห้อยคนมาใส่เลยเด้อพี่น้อง เห็นบ่ครับ เขาเจ้าหมายไว้ น่าจะเป็นไส้บ่วง กับเฮา หุ่น หุ่นแมนเม็ดขาวๆยี่สิบเอ็ดหลัง ใส่ปลาอ้อยนี่ต้องนับ นับอีกขึ้นใจเลยครับ ไม่นั่นเดี๋ยวหาย โดยเฉพาะป่าอ้อยที่เจ้าของบ่คุณ มีเปอร์เซ็นต์หายสูง เบิดล่ะ กับกับเบิด เหยื่อกับเบิด นี่หลังหนึ่ง โอ้กัดอ้อยเพียบ ยังแจ่มครับพี่น้องครับหมายนี่ เดี๋ยวห้อยหมามาลุย ป่าอ้อยห่างๆโอ้ถือใจครับพี่น้องครับบ่หก บ่หกคือจังหมายก้อนหน้านี่ หมายที่ได้หนูบ่ขนแดง หนูบ่ขนแดงไง โอ้ย ถึงหกแขนนี่บาดมัดหน้ากระบาด อ่ะหนูเป็นเศร้าครับพี่น้องครับ มาพี่น้องมายาม นี่หลังแรกเขา ใส่แต่อยู่ทั้งนอกนี่แหละ เจอกันมื้อเช้าครับผม สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆครับผม เวลาประมาณ หกโมงครับกำลังสี่หกโมง ไปพาพี่น้องมายาม มาจะเช้าจักหน่อยครับยามกับดักเขา ยี่สิบเอ็ดหลังครับผม ป่าอ้อยหลังแรก ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ กี่ไตเขา ไปกันแบบซ่าๆนะพี่น้อง ว่าไม้ป่าอ้อยนี่ ต้อง ต้องใช้เวลาครับ ไม่ยังดอก มันนั่น หากลับยากครับผม นี่ใช่ละอันนี้ว่ามันลังแรก อ่านเห็นบ่ เข้าพิษหมอง นี่ครับลังแรก บ่ถือหรอก เอ้ย เป็นไดเนาะปลานี่ เขามาดักแล้วล่ะพี่น้อง เขามาดักก้อนแล้ว ใจเย็นๆได้ครับผม เบิ่งไปเรื่อยๆครับ ต้องค่อยๆเก็บกลับไปเรื่อยๆโอ้ย จะกลับก่อนเนาะ ตอนแรกว่าสิแยกเหยื่อออก เก็บไปเลยล่ะไปถอดอยู่บ้าน มันสะ อึ๊บหลังที่สาม ก็ไม่มีอะไร เนี่ยห้อยมันขวด สี่ หลังที่สี่ ไอ้ยะ มีอย่างครับพี่น้อง สี่หลังหาหลังเหรอ ไอ้ยะ เขาเจ้ามาใส่ก้อนแล้วหรอวะนี่ เห็นห้อยใส่ก้อนอยู่ โอ้ โห มีอย่างเลยครับนี่ อู้โดนครับผมโดนแล้วนี่ นี่ครับผม นี่ตัวแรกมาแล้ว จากขีดใต้เรา โอ้ยหนูฟุก สวยๆหางกุดพร้อมพี่น้องตัวแรก ที่เห็นไหม หนูป่าอ้อย หนึ่งแต้ม กับหกหลัง หนึ่งแต้มแล้ว เห็นสัญลักษณ์ไว้ จังสี่ละ บ่เก็บดอกป้านี่มัน มันห่างอยู่พี่น้อง มีตัว ห้อยดีปานนี้เนาะ มีแดงไหน ต้องเปียกเลยพี่น้องเลย เสร็จหน้ากล้องดูจักหน่อย เปียกครับผม อ่ามันแถวนี้ละ ของเขาใส่ ใส่ละพี่น้อง เหี้ยหลงมองระบาดนี่ ออกไปไม่ก่อนเขาบ่ถือครับ เฮ้ย ซื้อได้ล่ะ โอ้นี่เห็นหม่องอ้อยล่มแล้ว นี่ห้อยมันกิน นี่ที่เขาใส่บ่ถือครับผม ห้อยดีๆกับบ่ถือ หุ่น ทางไหนมันสิหกคักได้บาทนี่ เฮ้อ บ่ถือครับ เพีย เบิ่งห้อยมากินอ้อยต่อใส่พี่น้องครับเบิ่ง นี่ มื้อเช้าครับนี่ มันมากัดต่อเสือมันว่าเขากลับเฮานี่ แสดงว่ามันลึงเหยื่อครับลึงกลับแล้ว พระเจ้าเอาโอ้ยานเอาขี้ไต่มาใส่อยู่เด้อนี่ เราไปหาปูมาใส่มันหมายนี่ เบิ่งเนี่ยมันช่วยใกล้กลับเลยเนี่ย มันบ่เข้านะ มันนั่งกินอ้อยอยู่ใกล้กลับ ไป ไปต่อ โอ้ยหลังนี้ดีด หนูซิงแท้ ดีดบ่ถือก ดีดแต่ว่าบ่ถือกครับ บ่ดีด โอ้ย พระเจ้าเหยื่ออย่างมาใส่น้อนี่ คือบ่เข้า อืม อ้าขี้ไต่มันบ่สนเลยพี่น้อง ตัวไหนตัวเดียว กับสิบก็หลังเหรอ ชุบ ออกมาเห็น ห้อยเขาใส่ขัก เต็มอยู่วานตอนมาใส่แบบไม่ค่อยเห็น ห้อยเขาเจ้ากอดอัน ใบอ้อย โอ้ดีดครับรังนี่ อ้าดีดคือเป็นซี่ครับ ดีดคือเป็นมุนๆจังซี่ อย่าว่าหลุดเด้อ บ่เห็นหนู เมืองครับนี่ โอ้หลุดแท้พี่น้องเอ้ยเห็นตะขนครับ เห็นตะขนครับตัวนี้ โอ้ยหลุดได้ ถือว่าจัง เกิดอีกแล้ว เจอเหยื่อปู ถ้าเป็นแบบนี้ บ่ถือครับผม ลองเอาเหยื่อไม้มาเหรียญมันครับไม้นี่ บ่ อืม บ่มีเลยครับ โอ้ เสียงไหม โอ้บ่เข่า บ่เข่าเลยพี่น้อง จีไต่บ่เข่าเลยครับเข่าหลังเดียว แต่ว่ากาบยังเหลืออีกอยู่ มันต้องเจอข้าวเม่าคุณยายเฮาเนาะ บ่ถือ สรุปผลงานพี่น้อง ได้บักหางกุดตัวเดียวนี่แหละนี่ เดี๋ยวผมจะไปหาปูเผามาใส่ครับ เดี๋ยวใส่น้ำหมองเก่าเนี่ยที่เขาใส่ไป ครบครับผมกับดักครบ นี่นะห้อยมันยางเต็มอยู่ เขาเอา ขี้ไต่มาใส่ก่อนผมหรอวะนี่ ห้อยใส่เต็มเลย ห้อยเขาขอนหญ้า แต่ว่าห้อยขุดกับไม่เบือดเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวแก้มือใหม่ครับไปแรง มันต้องเจอ ปูปูเผาครับผม ไปหาสั่งปูเผาเขาไว้เหรอ หลายมือน่าสิได้ครับมือแรงนี่ จัดการมันมึง สั่งไว้ยี่สิบตัว ไม่รู้ว่าสิได้จักตัวครับเดี๋ยวทำมาลุ้นกัน ลุ้นว่าสิได้ปูป่ะ ถ้าได้ปูบ่หลายก็สิเอา ข้าวเมาคุณยายใส่น้ำพี่น้องเอา ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังแรงใจในอยเด้อครับผม กดติดตามไปพี่น้องครับมือแรงไม่แก้แค้นมันไหม เอาเหยื่อปูเผาครับผม เจอ สูตรเด็ด ไปครับพี่น้อง ตัวเดียวมือนี้ พอได้ออม ขอบคุณหลายๆครับผม